วันนี้แจกสูตรยำแซ่บครับเป็นสันคอหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบนอกนุ่มในคลุกกับน้ำยำรสแซ่บอร่อยมากๆแจ็คใช้เป็นสันคอหมูนะครับสองชิ้นชิ้นละสองร้อยกรัมนำมาทุบให้นุ่มๆเลยนะ เวลาทอดออกมาเนี่ยจะได้กรอบนอกนุ่มใน เนื้อหมูจะได้อร่อยครับพอทุบเสร็จแล้วนำมาหมักด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยครับ แล้วใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอนวดเข้ากันดีแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันครับตัวน้ำมันพืชจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยไม่แห้งแถมเพิ่มความนุ่มอีกด้วยพอนวดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วหมักทิ้งไว้เป็นเวลาสิบห้านาทีและสำหรับแป้งทอดกรอบที่แจ็คเลือกใช้ในวันนี้เป็นแป้งทอดกรอบของหมี่คู่ดาวครับสูตรกรอบฟูกรอบฟูนานสี่ชั่วโมงไม่อมน้ำมันชุบติดได้ดีถุงนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมครับเทใส่จานไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราต้องใช้สำหรับปริมาณก็กะเอาครับ ส่วนเกล็ดขนมปังที่ใช้ก็เป็นเกล็ดขนมปังของหมี่คู่ดาวนะครับถุงนี้สูตรมืออาชีพครับกรอบนานไม่อมน้ำมันหอมอร่อยและที่สำคัญไม่มีสารฟอกขาวให้เราตักถุงมาใช้ได้เลยครับถุงนี้ใหญ่มากๆเทใส่ถาดเตรียมไว้ก่อนนะครับและสุดท้ายครับไข่ไก่สองฟองนำมาตีรอไว้เลยครับ และสันคอหมูของเราหมักครบเวลาแล้วนะครับนำมาคลุกกับแป้งแห้งคลุกให้ทั่วๆทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาจุ่มกับไข่ที่เราเตรียมไว้จุ่มให้เปียกทั้งหมดเลยครับแล้วก็นำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังกดให้แน่นๆนะครับกดลงไปได้เลยให้เกล็ดขนมปังติดให้ทั่วๆอย่าให้เหลือช่องว่างนะครับ เวลาทอดเนี่ยจะได้กรอบอร่อย เนี่ยครับหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้แจ็คได้ตั้งกระทะน้ำมันรอไว้แล้วนะครับน้ำมันร้อนแล้วนำลงทอดได้เลยใช้ไฟกลางครับสองชิ้นใหญ่ๆเนี่ยลงทอดในกระทะเดียวได้เลยนะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกและเกล็ดขนมปังด้านนอกเนี่ยจะเหลืองกรอบเป็นสีทองสวยงามนะครับและแจ็คก็ทอดจนหมูสุกดีแล้วนะครับเกล็ดขนมปังด้านนอกเนี่ยสีสวยมากๆคีบขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ และอย่าลืมช้อนเศษขนมปังออกด้วยนะ พอเริ่มเย็นตัวลงก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ นี่ครับเนื้อหมูด้านในกรอบนอกนุ่มในนะครับฟังจากเสียงแล้วก็เตรียมกระมังมาครับใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย แค่นี้ใช้ได้แล้วครับทีนี้ใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไปตามด้วยข้าวคั่วครึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะ หอมแขกซอยครับใส่เล็กน้อยตามด้วยผักชีใบเลื่อยซอยใส่เล็กน้อยครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจับเสิร์ฟใส่จานได้เลย นี่ครับ เป็นยำแซ่บที่ทำง่ายๆนะครับรสชาติอร่อยมากหมูกรอบนอกนุ่มในทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับยิ่งใช้แป้งทอดกรอบของหมี่คู่ดาวเนี่ยกรอบฟูนานสี่ชั่วโมงหมูที่แจ็คทำในวันนี้ทำสองชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นเนี่ยได้หนึ่งจานทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ